สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรไม่รู้เลยเป็นลูกค้าสั่งนะอยากได้ทรงอะไรครับ
ส่งข้างหลังทุยๆอะค่ะแล้วก็
ครับ เอาสั้นไหม
สวยๆไม่ค่อนตั้งมากค่ะ
ครับมาจากไหนครับลูกค้า
มาจากศรีนครินทร์ค่ะ
ชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อคุณติ๋ม
คุณติ๋มศรีนครินทร์นะ
ค่ะ
ก็เอาเปิดผมไปเลยไหม
เปิดหู
เปิดหูฟ้านไปเลยนะ
พัด ค่ะ
จอนบาง
ค่ะ
ๆแล้วข้างบนก็ซอยสั้นที่เหลือสักสามนิ้วพอไหม
อืมเมื่อกี้นี้ที่พี่เขาซอยสามนิ้วป่ะคะค่ะ
โอเค แอบดูกระโหลกศีรษะหัวแบน หัวแบน แล้วก็เดี๋ยว เราจะไถข้างหลังทิ้งเลยดีกว่า ไถถึงไหนอะ ประมาณกลางหัว ชอบยาวอะไถทิ้งเลย ตีล็อกไว้แล้วไถ ไถทิ้ง หวีลงมาเลย ไถทิ้งเลย เลี้ยวซ้าย ไถตรงๆเลี้ยวขวา ไถถึงไหนถึงประมาณจุดขมับเลยนะ ไม่ต้องไถขึ้นสูง แล้วก็ ไปด้านขวาครับ ถ้าผมข้างหน้าแล้วไถขึ้นไปเลย สีป้าย สีป้ายไปทางซ้าย เลี้ยวซ้าย ตรงๆเลี้ยวขวา เลี้ยวลงมาไถ หวีลงมาหาหูแล้วใช้มุมด้านซ้ายตัด อ้อมผมเลย ด้านหลัง ใช้มุมด้านขวาตวัดตวัดเอียงเอียงหวีเข้าไปเลย หวีลากลง เอาหวีดันขึ้นแล้วไถ แต่งลูกไปอยู่ เป็นลูกไปอยู่นะ เอาหวีดันขึ้นแล้วไถทิ้ง ไถ ไถ ปิดลากลง แต่งลูกจร เดี๋ยวรออยู่แล้วปัดออกนิดเดียว รออยู่แล้วปัดออก เราอยู่แล้วปัดอ่ะ เอียงเอียงหวีแล้วตัดออกนิดเดียวนิดเดียว ใช้มุมด้านขวา ตั้งไว้มีดแล้วก็ไถโค้งๆหลังจอนด้านซ้ายเนี่ย นิดเดียวหวีลงมา ไถ หวีลงมาแล้วตัด ทีเนี้ย หวี คีบมาหาในหาขมับขมับตรงเนี้ยคีบลงไปเพราะเราขอบทรงเราอยู่ระดับขมับใช่ไหมแล้วก็หวีลงมาตัด หวีลงมาเลย คีบมาแล้วตัด หวีลงมาเลยเนี่ย สี่ห้าองศานะคีบแล้วตัด คีบ ถ้ามันสั้นอ่ะ นอนหวีแล้ว over ซิกคมคัดขึ้นไปเลยนะครับ ถ้ามันสั้นมันคีบลำบากนะ over ซิกคมคัดขึ้นไปเลย วางหวีสี่ห้าองศานะ ตัดถึงไหนอ่ะถึงตามไปหัวแล้วเลี้ยวออก หนึ่งสองสามสี่ที่ลงหนึ่งสองสามสี่ที่ลง นะ ถ้ามันยาวคีบได้ก็คีบ ถ้ามันยาวคีบ คีบไปก็คีบ คีบไปแล้วก็ตัด โอเวอร์ คีบ หวีลงมาคีบตัด ไม่เฉียง ข้างหน้าผมบางอ่ะตัด เดียวมันนิดเดียวพอ หวีตัดตรงๆเลย ยกขึ้นตัด ผมยกขึ้นเก้าสิบองศาแล้วตัดรัวๆเลย หาแค่ลายข้างหน้าให้มันเรียบร้อย ตัด นี่สภาพผมบางใช่ไหมแล้วก็ตัดตรงเลยบางเสยแบบที่หนึ่ง หนึ่งสามนิ้วนะ แบบที่สอง เลยสามนิ้วก็ตัดทิ้ง แบบที่สาม ตัดทิ้ง แบบที่สี่ก็ขวางเสยโน้มไปข้างหน้านิดนึง แบบที่หนึ่งด้านข้าง แบบที่สอง แบบที่สาม แบบที่สี่ หมุนตัดที่ห้า แถวที่หก แถวที่เจ็ด แถวที่แปด ที่เก้า หมดแล้ว เลยก็ตัดทิ้ง ข้างๆกับหวีเชื่อม เหลืออยู่สองนิ้ว คออากาศ สองนิ้ว เฉียง เราเอาสามนิ้วเชื่อมกับสองนิ้ว คีบดึงมาด้านข้าง ดึงมา คีบตัด คีบ ตัด คีบแล้วตัด คีบมา บีบช้อนขึ้น เช็ค เมื่อกี้ตัดแนวขวางเราเช็คแนวนอน เลยสามนิ้วตัดทิ้ง ไม่มีก็ข้าม โค้งนิ้วเยอะ เยอะ เช็ค เช็คนิดหน่อยก็ตัดไป ไม่มีก็ตัด ลมๆแรงๆไปรักษาฟอร์มไป ให้มันเคยชินไหมไล่ step ไป ตัด ตรงนี้เป็นขอบนะลูกค้าไปทำสีมามันจะเข้มตรงนี้แล้วก็สไลด์นิดนึง หนึ่งสองสามสี่ที่ลงหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ให้มันให้มันบางมันกลืนๆเลย ทำให้หูหนาหนึ่งสองสามสี่พี่ลงหนึ่งสองสามสี่พี่ลง แล้วก็ก้มหัวลง หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ ยึดไป หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ สี่ป้าย ตรงนี้มันเข้มเนี่ย มันปลาสับหนึ่งสองสามสี่ที่กิโลหนึ่งสองดิบเข้าไป พอ เถียมไม่ได้เถียม โปรโมชั่น พอ แอบดูจอนซ้ายขวาเท่ากันถือว่าใช้ได้ ถ้าจอนมันยังไม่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 สวยพอก็แต่งนิดนึงจอน มาแต่งได้ แต่งให้จอห์นสลิมเนี่ยเป็นตัววีหน่อยนะ ตัดให้เขาเป็นผู้หญิงด้วยจะตัดให้เป็นทอมนะ เป็นทอมเป็นผู้ชายมากไม่ได้ต้องมีรากไซนิดนึง เอาไว้เป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิง เห็นความทุยไหมเนี่ยความทุย
อืม
ด้านหลังก็ รากไซสั้นอะไรนะครับ
ใส่ไหมคะ รักใส่
มีรากไซแต่รากไซสั้นครับไม่ได้ยาว
อืม
เดี๋ยวมันก็ยาว
ค่ะ
ข้างบนผมใส่โฟมไดยกโคนใส่สเปรย์ได้ไหม ใส่ได้เลยนะ
ได้เลย
ใส่โฟม กดมาเลยหนึ่งลูกก๊อฟใส่ตรงไหนตรงไหนที่อยากให้แข็งก็ใส่ สุดทั่วหัวนั่นแหละใส่ไปทั่วหัว ทั่วหัว อยู่ทรงเลย เพราะผมลูกค้าบางครับเราใส่ยกโคน ใส่ยกโคนให้มันหลอกกระโหลกเหมือนเหมือนคนผมเยอะ ก็ต้องใส่ ข้างหน้าไม่ต้องใส่ยกนะแค่ เป่าๆแห้งๆให้มันกรอบๆพังๆหน้าไว้ ส่วนข้างบนนะครับเนี่ย เฉพาะจุดนะ จุดไหนมันมีความหนาทึบไปเป็นก้อนๆสโตรกออกห้าสองเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องออกเยอะนะ สองเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์ เฉพาะจุด บางจุดก็ห้าเปอร์เซ็นต์ เช็ดให้มัน หน้ายาวๆไว้ พอเลิกสวยแล้ว สวยก็พอ หลับตาดูครับ จับ บียีระหว่างผมส่วนหน้ากับส่วนหลังต้องบียีเพื่อหา ให้มันเห็นหนังหัว แล้วก็คุยคุยมา ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสอง เขตสายไหมกทมนะหาไม่ยาก เดี๋ยวจะตัดผมทรงนี้สำรองจองคิวมาได้ ทรงอื่นก็ตัดเปลี่ยนนะ สอบถามมา ไม่ชอบก็แค่ผ่าน ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ทรงเสย เสยทุยกลาง
อืม
เสร็จของคุณแล้วเป็นไงบ้าง
ค่ะสวย
ถูกใจไหม
ถูกใจ
ก็เซตเอานะอยากได้ยาวๆหน้ายาวหน้า ไม่ยาวเซตเอา
อืม
ข้างหน้าก็เอาไปย้อยๆเอาไว้ กันแดด เอาไว้กันลมหนาวด้วย ตรงไหนไม่ที่ชี้เราก็ไม่ชี้ นี่ก็ชี้แล้วก็กดๆมันลง อย่าให้มันชี้ วันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าที่อนุญาตให้ถ่ายคลิปวิดีโอ สอนแต่ผมลง YouTube นะสอนฟรีเฉพาะใน YouTube และแฟนเพจกำเนิดซาลอนนะครับ
ค่ะ
ช่วยแชร์ให้ช่างใหญ่ด้วยขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านหรือว่าแข็งแรงผมได้
ขอบคุณค่ะ
เฮงๆรวยๆบ๊ายบายลาไปก่อน
ขอบคุณค่ะ
ทรงเสยทุยกลาง